อันนี้คือเครื่องวัดสัญญาณ RF นะครับ เวลาเราต่อสายวัดก็คือเอาสาย G6 ต่อตรง Input นะฮะ เปิดเครื่อง ตรงปุ่ม on off นะครับ ตอนนี้จะมี ปุ่มเลื่อนครับเลื่อนความถี่หรือเลื่อนช่อง อย่างเราปรับลงนี้เป็น UHF 33 ความถี่567 นะครับ สัญญาณไม่มีนะครับเป็น 0 dB นะครับดูตรงนี้นะครับเป็น 0 dB ถ้าเราปรับขึ้นไป 34 ปุ๊บ เป็น 60 dB นะครับผมจะกดปุ่ม CHF ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมีเสียงนะครับเป็นเสียง ทีวีช่องไทย PBS กำลัง ทำอาหารอยู่นะ เสียงมันก็จะออกมานะครับ
สุดยอดความกรุบกรอบที่ส่งมอบมาจากต้นอ่อนทานตะวันงอก อร่อยใช่หยอกน่าเคี้ยวจริงๆ
นะครับ ทีนี้ ไอการวัดทั้งหมดเนี่ย
รสชาติเผ็ดหวานประสานเค็ม
มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า อย่างที่เราจดมานี่ นะครับ ทั้งหมดงานระบบมี20ช่อง นะครับ มีช่องที่ปล่อยนะครับความถี่เท่าไหร่ความแรงเท่าไหร่ เราก็จะวัด ได้ความแรง ได้ความถี่ ย่านนะครับช่องชื่อช่อง เดี๋ยวเราก็มาเช็คชื่อช่องตรงชื่อช่องที่ลำดับที่1ถึง20เนี้ย มีช่องอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้จากการที่ช่างลงภาคสนามแล้ววัดสัญญาณออกมาได้20ช่องก็ถือว่าโอเค แรงด้วยนะครับ100กว่า dBi ทั้งนั้นเลยนะครับ